ดูเขาที่เกาหลีมากเลยอ่ะ
ฉันว่าเขาสูงมากแน่เลย
จริงสุดกว่าฉันแน่เลย
คุณแบ๊คคะพวกเราขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ไม่ครับ พอดีผมไม่สะดวก
แต่ว่าหนูขอ
เอ้ย เอ้ามายืนมองหน้าทำไมชนฉันแล้วยังไม่ขอโทษอีก
แต่คุณเป็นคนเดินมาชนเพื่อนฉันก่อนนะคะคุณแบ๊ค
เธอก็รู้จักฉันนี่แล้วทำไมถึงกล้ามาพูดแบบนี้
พวกเราขอโทษนะคะคุณแบ๊กอย่าถือสาพวกเราเลยค่ะ
ก็แค่นี้แหละ
ดีม ปล่อยเขาไปเถอะอย่าไปมีเรื่องกับเขาเลย
อืม
อ้าวแบ๊กลูก แหมเหมือนรู้ใจแม่ทำผัดกะเพราอยู่พอดีมามานั่งก่อนนั่งก่อนลูก กินก่อนสิลูก
แม่ จริงๆแล้ววันนี้ที่ผมมา ผมจะมาขอความช่วยเหลือจากแม่ คือว่า ตอนนี้ไม่มีใครจ้างงานผมเลย ผมเลยอยากจะขอเงินแม่ไปทำธุรกิจหน่อยนะครับ
แบ๊ก แม่ก็อยากจะช่วยนะลูก แต่แม่เองก็ไม่ค่อยจะมีเงินเหมือนกัน งั้นเอาแบบนี้ไหม กลับมาอยู่กับแม่แล้วก็มาช่วยงานที่ร้านนี่แหละ
ผมไม่อยากทำเลยอะแม่ ผมอายที่เป็นถึงดาราดัง แต่ต้องมาทำงานอะไรแบบนี้
แบ็ค แล้วแบ็คมีทางเลือกอื่นเหรอลูก
ก็ได้ครับ ผมเองก็ไม่มีทางเลือกแล้วเหมือนกัน
เมื่อวานฉันไปเจอพี่มิ้วมาด้วยแหละหล่อมาก
จริงเหรอ
อยากจะดูดิ
ไม่แกเจอดาราบ่อยจังอะ
ก็ฉันไปดูไง ป้าจ๊ะเอาข้าวผัดสองจานจ้ะ
ได้จ้ารอแป๊บนะลูก
จ้า
อ้าวมาพอดีเลยเอาข้าวไปเสิร์ฟให้แม่หน่อยลูก
ครับ
คุณแบ๊ก
ไม่ใช่ คุณจำผิดคนแล้ว
แบ๊กนี่ลูกค้านะพูดจาแบบนั้นได้ยังไง อย่าลืมสิแบ๊กไม่ได้อยู่จุดนั้นแล้วนะลูก
เป็นแบบนี้ได้ยังไง ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าจะมาอยู่จุดนี้อะ
จริง ทำอะไร แบ๊กแบ๊กจะไปไหนลูกแบ๊ก
เอาสิ เอาเลย อยากจะเยาะเย้ยอะไรผมก็เอาเลย ตอนนี้สภาพผมมันดูไม่ได้แล้วนี่
พวกเราไม่พูดแบบนั้นหรอก
ใช่ พวกเราไม่ใช่คนที่เห็นใครล้มเราจะซ้ำเติมสักหน่อย
จริงเหรอ ผมเคยอยู่จุดสูงสุดของวงการ แต่ตอนนี้มาอยู่จุดต่ำสุด ไม่มีแม้แต่งานจะทำ <laughs> ใครๆเขาก็สมน้ำหน้าผมกันทั้งนั้นแหละ
ชีวิตก็แบบนี้แหละ มีขาขึ้นขาลง แล้วก็ต้องปรับตัวให้ได้เพื่อความอยู่รอด
คุณอย่าเก็บเอาคำพูดของคนอื่นมาใส่ใจเลย ฉันเชื่อว่าคุณจะต้องกลับเข้าไปอยู่ในวงการได้อีกแน่นอน
ขอบคุณครับ เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว ผมคงต้องยอมรับมัน แล้วเดินหน้าต่อสินะ มาครับแม่ เดี๋ยวผมช่วย
จัดผักเลยลูก อะไรไม่ดีเอาออกไป
ได้ครับ พี่ชัด สวัสดีครับพี่ ว่าไงนะครับพี่ ผมได้งานแสดงโปรเจกต์ใหญ่เหรอ เรื่องจริงเหรอครับพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ แม่ แม็กจะได้กลับไปแสดงละครแล้วแม่
แม่ดีใจด้วยนะลูก
ยินดีด้วยนะคะคุณแบ๊กในที่สุดคุณก็ทำได้แล้ว
โอกาสกลับมาหาคุณแล้วนะคะ อย่าปล่อยมันหลุดมือไปอีกล่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องกลับไปทำงานแล้วนะแม่ คงไม่ได้มาช่วยงานที่ร้านแล้ว
ไม่เป็นไรลูก กลับไปทำในสิ่งที่ลูกรักเถอะ
ก่อนผมจะไป ผมขอถ่ายรูปกับแฟนคลับตัวยงไว้เป็นที่ระลึกหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิคะยินดีมากค่ะโทรศัพท์ฉันไหม
มาแม่ครับถ่ายรูปกัน
หนึ่ง สอง สาม
โทรศัพท์ผมด้วยโทรศัพท์ผมด้วยครับ
ได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สามเย้
แหม ห่อข้าวมากินอีกแล้วเหรอวะ
ใช่ ช่วงนี้ฉันกำลังประหยัดน่ะ
อย่างเธอน่ะเขาไม่ได้เรียกว่าประหยัดแล้วว่าเขาแทบจะเรียกว่าขี้งกแล้ว พวกแก
เอ้าโยก มีอะไรอ่ะ
นี่พวกแกดูนี่สิฉันเห็นครั้งแรกฉันยังไม่อยากจะเชื่อเลย
เฮ้ย นี่วันที่เคยเป็นสาวโรงงานกับเรานี่ทำไมกลายเป็นเศรษฐีนี้ไปแล้วอ่ะ
นั่นน่ะดิไม่ใช่ไปทำอะไรผิดกฎหมายมาหรอถึงได้รวยขึ้นจนผิดหูผิดตา ไม่หรอกฉันได้ข่าวมาว่าวันน่ะเขาซื้อทองมาเก็งกำไร ไม่ใช่รวยเพราะเรื่องผิดกฎหมายหรอก
ซื้อทองแบบ ซื้อมาแล้วก็ขายไปอย่างนี้เหรอ
อืม จริงๆฉันก็เห็นอยู่นะร้านขายทองออนไลน์เจ้าหนึ่งเขาขายทองถูกมาก เราน่าจะหุ้นกันซื้อได้นะ
แล้วราคาทองตอนนี้ก็ขึ้นอยู่พอดี พวกแกจะเอาไหมถ้าเอาฉันเอาด้วย
ฉันเอาอยู่แล้ว ฉันก็ด้วยฉันเลยอยากเป็นเศรษฐีนี้กับเขาบ้าง
แล้วแกว่าเอาเปล่า
นะ เรามาร่วมหุ้นไปด้วยกันเถอะนะวาจะได้รวยไปด้วยกันไง
ฉันขอโทษนะ แต่ฉันอยากเก็บเงินไว้ใช้อย่างอื่นมากกว่าน่ะ
ว่าแล้วคนขี้งกอย่างวาเขาไม่เอาด้วยหรอก
ก็ฉันอยากเก็บเงินไว้ใช้ตอนฉุกเฉินนี่ จะได้ไม่เดือดร้อน ว่าแต่พวกแกเถอะ คิดกันดีแล้วใช่ไหม ว่าจะลงทุนกับร้านขายทองออนไลน์
ไม่เห็นต้องคิดอะไรเยอะเลยนี่ว่า งานนี้มีแต่ได้กับได้
เนาะ
ไหน ดูสิที่แกบอกอ่ะ
นี่ฉันเปิดให้ดู นี่ร้านนี้ ดูดิ คนกดติดตามเยอะมากเลยนะแก
เฮ้ย
ดีนะเนี่ย ที่เรารีบซื้อทองมา จะได้เอาไว้เก็งกำไร ฉันอยากรีบขาย แล้วเอาเงินมาแบ่งกันแล้วอะ
จริง ฉันก็เห็นด้วย
เฮ้ย งั้นเรามาหุ้นกันเพิ่มอีกดีไหม ฉันอยากมีทองไว้ขายเยอะๆอะ
ฉันเห็นด้วย
สวัสดีทุกคน นี่ทองที่พวกแกหุ้นกันซื้อมาเหรอ
ใช่ ทองเส้นนี้แหละที่จะทำให้พวกเรารวย
ส่วนคนขี้งกขยันเก็บเงินอย่างเธอ ก็คงต้องใช้เวลาเก็บอีกนาน
นี่พวกแก ฉันว่าเราไปคุยเรื่องธุรกิจที่อื่นกันเถอะ ไม่อยากคุยตรงนี้ เดี๋ยวคนขี้งกได้ยิน
ไปไปไป
ไข่
ของฉันก็น่ากินเหมือนกัน
พวกแก จะไปกินข้าวเหรอ มานั่งกินด้วยกันสิ
นี่ ข้างในมีที่นั่งพอดี เราไปกินข้างในกันดีกว่า
ก็ดีเหมือนกัน จะได้คุยเรื่องธุรกิจของพวกเราไปเลย
อืม อีกอย่างนะ ฉันก็ไม่อยากนั่งร่วมวงกับคนที่ไม่ร่วมหุ้นกับพวกเราด้วย
ไป
หยกเอามะเขือเทศไหม
เอา
อ่ะ ฉันไม่กิน
ผักด้วยไหม
ขอบใจจ้า
รู้ว่าชอบกิน
โอ๊ยฉันไม่ชอบกินหยกเอาไปได้ปะ
สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนใจแบบไหนเลือกดูก่อนได้เลยนะครับ
พวกฉันไม่ได้มาซื้อหรอกค่ะ พวกฉันมาขาย
ได้ครับ งั้นผมขอดูทองหน่อย
นี่ค่ะ
แกว่าพวกเราจะขายกันได้เท่าไหร่อ่ะ
ได้เท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะ แต่อย่าลืมส่วนแบ่งที่พวกเราตกลงกันไว้ด้วยนะ
รอสักครู่นะครับ
ค่ะ ตื่นเต้นอ่ะ จะได้กี่บาทเนี่ย เฮ้ย ฝน แกดูดิ ตอนนี้ราคาทองเท่าไหร่ เฮ้ย มาเร็วมาเร็ว ประเมินราคาได้เท่าไหร่คะ
ประเมินราคาไม่ได้หรอกครับ
ประเมินไม่ได้ มันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงคะ
นั่นสิ มันหมายความว่ายังไงเหรอคะ
ก็หมายความว่า ทองเส้นนี้เป็นของปลอมยังไงล่ะครับ
ฮะ ของปลอม
ใช่ครับ
มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะคะ พวกเราซื้อมาจากร้านขายทองออนไลน์ชื่อดังเลยนะคะ
ผมว่า พวกคุณคงโดนหลอกแล้วล่ะครับ
นี่เราโดนหลอกจริงเหรอเนี่ย
แล้วทีนี้เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ นี่ฉันหมดตัวแล้วนะว่าฉันเอาเงินเก็บไปซื้อทองหมดแล้วอ่ะ
โอ๊ย ตอนแรกก็คิดว่าจะได้กำไร ทำไมมาเป็นแบบนี้ได้ล่ะ
ไม่น่าอยากรวยทางลัดเลย ถ้าคิดดีๆอย่างที่วาบอก ก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
มาคิดได้ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วแหละ โดนหลอกจนหมดตัว เงินซื้อข้าวกินตอนนี้ยังไม่มีเลย
ว่า
อืม ฉันรู้เรื่องที่พวกแกโดนหลอกหมดแล้ว พวกแกคงลำบากกันมากสินะ งั้นมื้อนี้กินข้าวกับฉันก็ได้
พวกฉันกินได้จริงๆเหรอวะ
จริงสิ ทำไมจะกินไม่ได้ล่ะ
ฉัน นึกว่าแกจะขี้งกซะอีก
ใช่ ฉันขี้งก แต่งกแค่เงินตรา ไม่ได้หมายความว่าจะงกน้ำใจสักหน่อย
ขอบใจมากเลยนะวา แล้วก็ต้องขอโทษด้วย ที่ก่อนหน้านี้ พวกฉันพูดไม่ดีใส่อ่ะ
ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ บางทีเราก็เผลอทำอะไรที่ไม่คิดไป ฉันก็เคยเป็นเหมือนกัน แต่คราวหน้า ฉันก็ขอให้พวกแกระวังคำพูดหน่อยก็แล้วกัน เพราะคำพูดบางคำอาจจะทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัว
ต่อไปพวกเราจะระวังคำพูดให้มากกว่านี้นะ ขอบใจนะวาที่ให้โอกาสพวกเรา
เรื่องมันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะ มากินข้าวกัน เอามาเยอะเลยนะ
นี่ของโปรด
ของมากเลยอ่ะ
เอากินเลย
งั้นฉันกินแล้วนะ
อร่อยไก่อร่อยฝนจิ้มจิ้มด้วย
แซ่บมาก
ส้มตำหน่อย
อร่อยจริง
หอมแดงมาแวว ลุย ชลบุรีเขามีหมูแดงอะแดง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 สีสะเกตก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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 